สวัสดีค่ะ ชุมชนคนหางานค่ะ วันนี้มาพร้อมกับตำแหน่งพนักงานประจำร้านที่ Greyhouse Cafe นะคะ รายได้อยู่ที่ 19,000 บาทถึง 23,000 บาทค่ะ ประจำในหลาย ๆ สาขาในกรุงเทพมหานครนะคะ เพื่อน ๆ ที่สนใจงานนี้ค่ะ ไปดูเรทพร้อม ๆ กันเลย ร้านอาหารไทยอิตาเลียน Greyhouse Cafe ค่ะ เปิดรับสมัครพนักงานประจำสาขาเปิดใหม่นะคะ สาขาเซ็นทรัลพระราม 2 ค่ะ รับหัวหน้าเชฟ สาขากรุงเทพกรีฑารับรองหัวหน้าครัว สาขาแมคโครจรัญสนิทวงศ์นะคะ รองหัวหน้าครัวค่ะ สาขาเดอะคิวบ์มหานครค่ะ ใกล้ BTS ช่องนนทรีตำแหน่งหัวหน้าครัวแล้วก็รองหัวหน้าครัวนะคะ รายได้ตามตำแหน่งแล้วก็ประสบการณ์ค่ะ 19,000 บาทถึง 23,000 บาทต่อเดือน วิธีการสมัครนะคะ ส่งเรซูเม่เป็นไฟล์ PDF เข้าที่อีเมลของ hrghc@greyhouse.co.th ค่ะ สวัสดิการนะคะ มี service charge ตามยอดค่ะ ค่าอาหาร 30 บาทต่อวัน ข้าวฟรี ประกันสังคม ประกันอุบัติเหตุ ค่ารักษาพยาบาลผู้ป่วยนอกใน และก็ทันตกรรมนะคะ สอบปรับเงินเดือน โบนัสประจำปี แล้วก็กองทุนสำรองเลี้ยงชีพค่ะ สนใจสมัครงานสามารถโทรติดต่อได้ที่เบอร์ 02-260-7178 ต่อ 612 ค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่กำลังมองหางานกันอยู่นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ